ได้อู้กั๋นเนาะ แล้วบ่ใจ้มีทีมงาน มีอะหยังพ่องตี้จะไปสู้เปิ้นนี่ มีอะหยังพ่อง
มีผู้จัดก๋าน
มีหยังแหม
มีทนายความ
มีทนายความอย่า
ครับ
จะดำเนินก๋านเถิงตี้สุดก่อ
มันก็ต้องตกลงกั๋น ถ้าเปิ้น
ยอม
ยอม ลบ มันก็
แล้วกั๋นไป
แล้วกั๋นไปครับ
แต่ถ้าเปิ้นบ่ยอมลอ
เปิ้นบ่ยอมก็ยังว่านะก่ะ
คุณจะอะหยังหื้อเปิ้น ดำเนินคดีกา
มันต้องอู้กั๋น ตกลงกั๋น หื้อมันจบเหียไปเหีย
อ๋อ เพราะว่ากระทำก๋านดังกล่าวมันบ่ดีเนาะ
ครับ
ดีก็ว่าบ่ดี
บ่ดี
เพราะว่าใย
มันบ่ดี
ก็เปิ้นถามเนี่ย เปิ้นถามมาเนี่ย มันเป๋นใยก็ออกไปแล้ว มันบ่ดีอย่างใยอะ
ก็มันบ่ดี มันถ่ายคลิปผมนี่หยัง
มันเอาคลิป
แล้วผมเสีย ผมเสียนะ
ก็เปิ้นเอาคลิปคุณไป คุณก็หาเปิ้นถามเนี่ย น้องถามไปยัง ลุงตอบไปยังอะ มันอย่างใยกั๋นแน่ ไอ้อะ
บ่ฮู้นะ น้องลองโทรถามมันบ่
เออ
น้องโทรอู้กับมันเต๊อะ
แม่น
เพราะลุงก็บ่ใจ้ฮู้
อ๋อ
น้องโทรอู้กับมันเลย น้องถามมันเลย
ว่า
ว่าถ่าย
เอาคลิป
เอาคลิปลุงชัยนี่ ถ่ายคลิปลุงชัยนี่หยัง
เอาคลิปลุงชัยไปลงนี่หยัง
ครับ
เอาคลิปลุงชัยไปลงช่องตั๋วเก่านี่หยังอีกอะ
ครับ
เอาอู้แหละ อู้แหละ อู้แหละ
มันเอาคลิป
ลุงชัยไปลงช่อง
ของผมเนี่ย ไปลงช่องของมันนี่หยัง
เออ มันเอาคลิปของผมไปลงช่องมันนี่หยัง อู้แหละ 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 เปิ้น
มันเอาคลิปของผมไปลงช่องมันนี่หยัง
เออ แล้วกะ
ผมก็งง
เออ ถูก เอาแหม เอาแหมเนี่ย เปิ้นถามอะ มาเอาคลิปผมไปลงช่องมันหยัง อู้แหม 10 เตื้อ เอา
มาคลิปผมลงช่องมันนี่หยัง มาคลิปผมลงช่องมันนี่หยัง มันเอาคลิปผมไปลงช่องมันนี่หยัง มันเอาคลิปผมไปลงช่องมันนี่หยัง
เออ 10 เตื้อ 10 10 ข้ามหก ข้ามหก ข้ามหก
มาเอาคลิปผมลงช่องมันนี่หยัง มาเอาคลิปผมไปลงช่องมันนี่หยัง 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 มาเอาคลิปผมลงช่องมันนี่หยัง มาเอาคลิปผมลงช่องมันนี่หยัง
ไอ้ข้ามหก ข้ามหก เอา
ครับ
เอาแหมกำ แหมหกรอบ เปิ้นขอ เปิ้นขอมา เอาแหม เออ
มาเอาคลิปผมไปลงช่องมันนี่หยัง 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 มาเอาคลิปผมไปลงช่องมันนี่หยัง
เออ ข้ามสี่ ข้ามสี่
ก็หกละ เออ ข้ามสี่ ประเดี๋ยวผมสี่ เออ ไอ้หยังไอ้เสม
แถม แถม แถม
ไอ้อิด
แถม แถมไม่เปิ้น แถมเปิ้น
มันเอาคลิปผมไปลงช่องมันนี่หยัง มาเอาคลิปผมไปลงช่องมันนี่หยัง มาเอาคลิปผมไปลงช่องมันนี่หยัง มาเอาคลิปผมไปลงช่องมันนี่หยัง
ช่องอะหยัง ช่องอะหยัง เปิ้นถามมา ช่องอะหยัง ติ๊กอะหยัง ติ๊ก
ติ๊กต็อก
เอาใหม่ อะหยังก็เจ้าบ่ได้ยิน โอ้ เอาแหมกำ แหมกำ
ติ๊กต็อก